สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผม Sansei 197 Studio นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ Mapping อุปกรณ์ทำเพลงกับโปรแกรม Studio One นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะเอามาในวันนี้ก็จะเป็น Ableton Push รุ่นที่ 1 นะครับ มันสามารถดัดแปลงให้สามารถใช้กับโปรแกรม Studio One ได้นะครับ ซึ่งผมจะพูดถึงวิธีการดัดแปลงนะครับในช่วงท้ายคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้อุปกรณ์ตัวอื่น สามารถดูต้นคลิปได้เลยนะครับ วิธีการ Mapping เป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะไปที่ Studio One นะครับ เลือก Option นะฮะ แล้วก็ไปที่ External Devices กด Add นะครับ ทีเนี้ยตัว Ableton Push จะแบ่งออกเป็นส่วนที่เป็น Key ตรงนี้นะครับ กับส่วนที่เป็น Control Surface ซึ่งเป็นตัวควบคุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ Play การ Record อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ถูก assign เข้าไปนะครับ หรือถูกตั้งค่าเข้าไป ผมจะ add device ในส่วนของที่เป็น Key ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็ผมจะเลือกในหมวดของ New Keyboard นะครับ และผมจะตั้งชื่อว่า Ableton Push 1 นะครับ แล้วต่อไปนะครับผมจะมาตั้งค่าตรงนี้ครับ Receive From ตั้งเป็น Ableton Push Key ซึ่งผมได้ดัดแปลงมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลือกไปเลย Ableton Push Key เสร็จแล้วกดโอเค แล้วกดโอเคหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาผมจะลอง test ดูว่าตอนนี้คีย์มันสามารถใช้งานได้หรือเปล่า ผมจะไปในส่วนของ ตัว plugin Komplete Kontrol นะครับของ Native Instrument จะเลือกมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น Piano Key แล้วก็จะเลือกเป็น e Piano ดับเบิลคลิก ได้แล้วนะครับ ซึ่งตัว Ableton Push เนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันจะล็อกสเกลได้นะครับ อย่างอันนี้ผมเลือกเป็นสเกล C major นะครับ ตัวสีตรงเนี้ยที่เป็นสีสีเนี่ยจะเป็นตัวโดหรือตัว C นะครับ มันก็จะไล่ขึ้นอย่างนี้ C D E F G A B C นะครับ โดเรมีฟาโซลาทีโดนะครับ และทีเนี้ยผมสามารถเปลี่ยนคีย์ได้ สมมุติอยากได้เป็นคีย์ D major ตัวนี้ก็จะเป็นตัว root หรือเป็นตัว D นะครับ แล้วเวลาเรากดคอร์ดก็ง่ายมากเลย กด 1 3 5 ใช่ไหมคอร์ด D major 1 2 3 4 5 ผมก็จะกดแค่นี้ ก็จะเป็นคอร์ด D major เลย เห็นไหมครับ คอร์ด 1 คอร์ด 2 คอร์ด 3 คอร์ด 4 คอร์ด 5 คอร์ด 6 คอร์ด 7 และคอร์ด 8 นะครับ ก็คือคอร์ดที่ 1 นั่นเอง D major นะครับ อันนี้คือข้อดีเลย สมมุติถ้าผมอยากกด D major 7 ผมก็เพิ่มตัวที่ 7 เข้าไปก็ 1 2 3 4 5 นะครับ 6 7 ก็แปลว่ากดเพิ่มตัวนี้ลงไป เห็นไหมเสียงนุ่มเลย เนี่ยอันนี้คือข้อดีของ Ableton Push เลยนะครับในการทำเพลง ต่อมาผมจะ test ในส่วนของ Impact บ้างนะครับ จะลากวางลงไป แล้วผมจะเลือกตัวชุดกลองขึ้นมา 1 ชุด จะเลือกเป็น Easy Kit แล้วกันนะครับ โอเค และผมจะเปลี่ยนตัวคีย์เนี่ยเป็นโหมดของ Dump นะครับ นี่เห็นไหมเราก็สามารถเล่นได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามัน mapping ตาม pad เลยนะครับ เพื่อนๆดูจอประกอบไปด้วยแล้วกัน โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงโซนสีน้ำเงินเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของ pad B นะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ มันก็สามารถอะไรได้เยอะเลยนะครับทำเพลงได้ง่ายขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้เราสามารถใช้งานในส่วนของคีย์อะไรได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของ Control Surface นะครับ ผมก็ต้องไปตั้งอีกอันหนึ่งก็ไปที่ Studio One เลือก Option นะครับ แล้วก็มาที่ External Devices เหมือนเดิม เสร็จแล้วกด Add นะครับ แล้วก็ผมจะเลือกในส่วนของ New Control Surface นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น Ableton Push 1 Control นะครับ เราจะได้รู้ว่ามันเป็นส่วนของการ Control ควบคุม ก็เลือก Receive From และผมได้ดัดแปลงไว้เรียบร้อย เลือกเป็น Ableton Push Control นะครับ คลิก 1 ครั้งกดโอเคแล้วกดโอเค 1 ครั้ง ทีนี้ผมก็จะมาในหน้าส่วนของการดัดแปลงนะครับ ตัวที่เอาไว้ดัดแปลง Ableton Push นะครับ เขาชื่อว่า PXT General นะครับ ซึ่งผมต้องทำการซื้อมานะจากเว็บไซต์ Native Control นะครับ เพื่อนๆสามารถ search เว็บไซต์ Native Control ได้เลย แล้วก็ไปซื้อตัวแปลงตัวนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ในการทำให้ Ableton Push นั้นสามารถใช้งานกับ Studio One ได้ หรือตัวซอฟต์แวร์ทำเพลงอื่นๆได้นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการ setup จะเป็นยังไงเพื่อนๆไปดูท้ายคลิปนะครับ ผมจะข้ามตรงนั้นไปก่อน ทีนี้ผมก็จะมาเลือกละนะครับ ตัวนี้เป็น Ableton Push ของผมนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ถูกตั้งค่าอะไรนะครับ ในปุ่มแรกเนี่ยผมจะตั้งค่ามันก่อนนะครับ ผมจะเลือกเป็น CC นะครับ มันก็จะ auto มา เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นเป็นตัว play มา แปลว่ามันคือปุ่มเอาไว้กด play นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะมา mapping ให้มันเข้ากับโปรแกรม Studio One นะครับ ผมก็จะไปในส่วนของ Control นะครับ ตรงนี้ เลือก Ableton Push 1 Control แล้วผมจะกด MIDI Learn ให้มันเปิดไว้อย่างนี้ ผมจะกดตัวนี้ครับ สังเกตไหมว่ามันจะเด้ง CC 85 ขึ้นมานะครับ ตามนี้เพราะว่าผมได้ assign ไปที่ CC number 85 นะครับ กลับเข้ามาที่นี่ต่อ ผมจะเลือกเป็น button press และ release นะครับ ก็คือกดแล้วก็ปล่อย ต่อมานะครับ ผมจะทำการ assign มันนะครับ ว่าจะให้ปุ่มเนี้ยทำงานอะไร ทีนี้ผมก็จะมาดูตรงนี้ว่าตัว play เนี้ยมันเขียนว่าอะไร มันคือปุ่ม start นะครับ ผมก็คลิกขวากด assign แล้วก็หาคำว่า start มาในส่วนของ transport นะครับ เลือก start ผมกดโอเค สมมุติถ้าผมกดปุ่มนี้นะครับ จะสังเกตว่าเส้น locator เนี่ยมันวิ่งแล้ว เห็นไหมครับ ก็คือการ play นั่นเอง แต่ทีเนี้ยผมกดให้มันหยุดมันกดไม่ได้นะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ คลิกขวาเหมือนเดิม กด assign command นะครับ จะเลือกเป็น toggle start นะครับ จะเหมาะกับการใช้งานแบบนี้มากกว่า กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ และผมจะกด play กดอีกทีนึง เห็นไหมครับ มันสามารถหยุดได้ สมมติ play ตรงนี้หยุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมจะมา assign ต่อนะครับใน PXT นะครับ ปุ่มนี้ผมจะเปิดเป็น CC นะครับ มันก็จะ run number ของมันไปเรื่อยๆ ผมไม่สนใจแล้วกันนะครับ อันนี้มัน run number 86 และจะเห็นว่าปุ่ม record สีแดงๆเนี่ยมันขึ้นมานะครับ แปลว่ามันเริ่มใช้งานได้แล้ว ผมจะกลับไปที่โปรแกรม Studio One ใหม่ และกดนี่ เห็นไหมครับว่า knob มันขึ้นมาแล้ว ผมจะคลิกขวานะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก knob เป็น press release เหมือนเดิม เห็นนะครับ คลิกขวาเลือก assign command ตรงนี้ปุ่ม record นะครับ ผมจะ search หาเลยละกันว่า record แล้วก็เลื่อนมาที่ transport เหมือนเดิมนะครับ กด record เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทีนี้ถ้าผมต้องการจะอัด ผมก็แค่กดปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ลองอัดดู เห็นไหม สามารถอัดได้แล้ว ผมเปิดเป็น Major Mode จบนะครับ ถ้าจะหยุดก็กด Record ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดหยุดนะครับ ง่ายไหมครับ ต่อมานะครับ ผมจะลองมาให้มันเปิดปิด metronome ได้จากปุ่มนี้แล้วกันนะครับ ผมก็กลับมาที่ PXT เหมือนเดิม ถ้าตามตัวหนังสือที่ผมเห็น metronome จะชื่อปุ่มนี้นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้ ผมก็จะกด CC เหมือนเดิมนะครับ จะเป็น number 9 และผมก็มากดที่ metronome ตรงนี้ เลือกเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวา เปลี่ยนเป็น button press release นะฮะ แล้วก็คลิกขวา ทีนี้ชื่อ metronome ครับ จะชื่อว่าคลิกนะครับ นี่กดโอเค ผมสามารถกดเปิดปิด metronome ได้จากตรงนี้ ผมจะ play นะครับ เปิดปิด metronome เรียบร้อยนะครับ กดหยุด ต่อมานะครับ ผมจะลอง assign ตัว knob หมุนตัวนี้บ้างแล้วกันนะ ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะ ผมก็จะเลือกที่ knob ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น absolute เสร็จแล้วมันก็จะเลือก CC number ของมันเอง ต่อมาผมจะลองหมุนนะครับ สังเกตว่า CC number 23 เนี่ย มันเด้งมาที่ Control 4 นะครับ ต่อมาผมจะเลือกเครื่องดนตรีของ PreSonus 1อันนะครับ ลากวาง แล้วจะเลือกในหมวดของเป็น pad แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสักหนึ่งอันเป็น Dark Pad โอเค โอเคนะครับ เสียงไม่ค่อยดุเลย ผมเลือกเป็น Bass Pad แล้วกัน โอเค ทีนี้ผมจะให้ตัว knob ตรงนี้นะครับ ควบคุมปุ่ม cut off ตรงนี้ผมก็จะหมุนเล่นก่อน เพื่อให้ตัวโปรแกรม Studio One จดจำนะครับ แล้วก็มาคลิกที่นี่ คลิกขวา เลือก Assign Cut Off to Control 4 เห็นไหมครับ Control 4 ก็เลือกเลย เรียบร้อย เห็นไหมครับ ผมสามารถควบคุม Cut Off ได้แล้ว นี่ลองดูนะครับ ผมจะกดนี่นี่นะครับ เราสามารถจะ assign อะไรก็ได้ สมมติว่าผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมก็มาคลิกขวาตรงนี้เลือกเป็น Drive แทน เห็นไหมครับ ก็จะสามารถควบคุมตรง Drive ตรงนี้ได้ เห็นไหมนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ knob อันที่1นะครับ ต่อมา knob ตัวนี้ไม่ใช่แค่ควบคุมได้เฉพาะตัว knob หมุนนะครับ เราสามารถควบคุม fader ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมจะเปิดมิกเซอร์ขึ้นมานะครับ กด F3 นี่ และผมจะควบคุมสมมุติว่าผมอยากจะใช้ตัว knob ตรงนี้เป็นตัว mix นะครับ เป็นตัวมิกเซอร์นะฮะ ทีนี้ผมก็จะทำคล้ายๆเดิมนะฮะ ก็จะไปที่ PXT ก่อน แล้วผมจะเลือกตัวอันนี้แล้วกันนะครับ คลิกและกด absolute นะครับ มันจะเลือกเองเป็น CC number 16 สังเกตตรงนี้นะครับ ขึ้นมาละ CC number 16 ต่อมาผมจะปิดหน้าต่างนี้ไป ทีนี้ผมจะลองให้มันควบคุมตัว fader ของ Compress ตัวนี้แล้วกันนะครับ วิธีการเดียวกันเลย เพื่อนๆหมุนก่อนเพื่อให้มันจดจำ เสร็จแล้วคลิกขวาที่ fader ครับ เลือก Assign Volume to Control 5 เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆสามารถ mix เสียงโดยใช้ knob หมุนได้ สมมุติอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อยากจะ mix ตัวนี้ เพื่อนๆก็มาเปิด ผมก็จะมาเปิดตัวนี้นะครับ เลือกอันนี้อันที่2นะครับ knob ที่ 2 แล้วก็ไปที่ Absolute เหมือนกัน มันจะเลือก CC number 17 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ หมุนเล่น เห็นไหมครับ มาละ แล้วก็มาเลือกที่ fader ตัวนี้นะครับ assign volume to control 6 เรียบร้อยครับ เราสามารถ mix ด้วยใช้ knob ตรงนี้ได้ เป็นไง สุดยอดไหมครับ เยี่ยมไปเลย ซึ่งในส่วนของการทำ mapping อุปกรณ์นะครับ ก็ผมก็จบไปตรงนี้แล้วกัน แล้วผมก็ขอตัวไปจัดการ assign อุปกรณ์ให้มันใช้งานได้สมบูรณ์ก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ซื้ออุปกรณ์ทำเพลงมาแล้วอยากใช้มันได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าอยากให้ Ableton Push รุ่นที่ 1 นั้นใช้งานกับ Studio One ได้ หรือโปรแกรมอื่นๆเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูต่อกันได้เลยครับ ในส่วนนะครับของสิ่งที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ อันดับแรกเลยก็คือตัว Ableton Push รุ่นที่ 1 นะครับ และอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญก็คือเพื่อนๆต้องไปซื้อตัว PXT General นะครับ จากเว็บไซต์ Native Control นะครับ จะเป็นเว็บไซต์นี้ครับ เพื่อนๆก็ไปซื้อตัว PXT นะครับของ Ableton Live เข้ามานะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวนี้และเพื่อนๆสามารถดัดแปลง Ableton Push ได้ ต่อมานะครับให้เพื่อนๆลงซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Loop MIDI นะครับ ตัวนี้เป็นซอฟต์แวร์ฟรี มันก็จะแถมมากับตัว PXT General นะครับ ราคาประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าสามารถให้ Ableton Push เนี่ยใช้งานกับโปรแกรมอื่นๆได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อได้ Loop MIDI มาแล้วได้ PXT General มาแล้วนะครับ วิธีการเซตค่าก็มาตรงนี้เลยครับ เริ่มต้นให้เพื่อนๆมาเซตตรง Loop MIDI ก่อนนะครับ แล้วก็ให้กดบวกตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย กดบวกมาอันแรกผมตั้งเป็น Ableton Push Key บวกมาอีกผมตั้งเป็น Ableton Push Control นะครับ เลือก MIDI Loop ขึ้นมา 2 อันก่อน เสร็จแล้วนะครับมาตั้งค่า PXT General เนี่ยตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้สำคัญเลือก Instrument Output นะครับ เป็น Ableton Key นี่ที่เราสร้างไว้นะครับ หรือว่าถ้าจะสร้างมาอีกอันนึงมันจะเป็น Default Loop MIDI แต่ทีเนี้ยผมไม่ได้ใช้ ผมจะลบมันไป กดคลิกที่ Loop MIDI Port ลบไป เพราะว่าผมสร้างขึ้นมาละ เลือก Instrument Output นะครับเป็น Ableton Push Key นะครับ แล้วก็เลือก Control Output เนี่ยเป็น Ableton Push Control ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เลือกเยอะเลย แล้วก็เลือก หลักการของมันก็คือนะครับ ตัว Ableton Push นะครับ จะส่งสัญญาณไปที่ PXT นะครับ จาก PXT เสร็จแล้วนะครับ จะส่งสัญญาณไปที่ Loop MIDI นะครับ และ Loop MIDI เนี่ยจะส่งสัญญาณต่อไปที่ตัว Studio One ส่วนเนื้อหาในวันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างลึกนิดนึง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้เพื่อนๆสามารถ mapping อุปกรณ์ทำเพลงได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe 197 Studio ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
อยู่ใน ความรักที่คนอย่างฉันนั้นรอคอยมาแสนนานคนที่จะพาความเหงาทุกทรมานออกไปจากใจได้ไหมสักคน เธอคนนั้น อยู่คนใดจะตามหาไม่ว่าไกลเท่าไร เธอไม่ต้องสวยเลิศเลอเท่าใคร แค่เธอคนนี้พอดีกับใจ แค่นั้นพอ